สวัสดีครับโก้ครับ และนี่คือช่อง Hunting Eye Trading นะครับ ช่องที่นำเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการเทรดการลงทุนและการเล่นคริปโตครับมาให้คุณเสพกันครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง pnl binance กันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับนะ PNL ของ Binance เนี่ยก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่ามันมีคำย่อมาจากคำว่า profit and loss นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือกำไรแล้วก็ขาดทุนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าเวลาดูกำไรขาดทุนเนี่ย ต้องมาดูที่ future นะครับ future เนี่ยเวลาคนเขาจะเล่นเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับมันจะมีออเดอร์บอกก่อนครับว่า ในการเล่นในการเทรดครั้งเนี้ย นะครับมีกำไรอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกอยู่ ซึ่งมันเป็นแค่กำไรสำหรับ การเทรดย่อยแค่นั้นเองสำหรับการเทรดหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ครับแต่มันไม่ใช่เป็นกำไรผลรวมของพอร์ตของเรานะครับพอร์ต spot พอร์ต future อะไรอย่างเงี้ยครับนะซึ่งวิธีการดูครับวิธีการดู ของ กำไรภาพรวมทั้งหมดนะครับ นะก็ให้มาที่ wallet นะครับแล้วก็มาที่ fiat and spot นะครับ fiat นะครับ fiat and spot นะครับ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีบอกว่าตอนเนี้ยเรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับมีเงินอยู่ใน พอร์ต spot เท่าไหร่นะครับให้กดที่ลูกศรตรงนี้นะครับอ๋อแต่ตรงนี้นะครับyesterday PNL เนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรครับกำไรแล้วก็ขาดทุนผลรวม ของเมื่อวานนะครับของเมื่อวานนะครับคือมันจะบอกทุกวันนะครับว่าเมื่อวานเราทำกำไรหรือเราขาดทุนไปเท่าไหร่นะมันก็จะมีตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบว่าเชิงลึกนะครับก็ให้กดไปที่ลูกศรนะครับครับเมื่อกดเข้ามาตรงลูกศรเนี่ยก็จะเห็นหน้า Spot Profit and Loss Analysis นะครับซึ่งหน้านี้นะครับก็จะสามารถดู กำไรขาดทุนแบบเชิงลึกได้นะครับนะซึ่งก็จะดูสามารถดูย้อนหลังได้ 7 วันนะครับ7 วัน 30 วัน หรือว่าจะ customize เองก็ได้นะครับ นะว่า จะ customize ว่าเราจะดูตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นวิธีการดู PNL นะครับของ Binance นะครับเป็นการดูวิเคราะห์เชิงลึกว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเข้าหน้านี้นะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับว่า หน้านี้ครับว่า ผลรวมนะครับว่า ทั้ง 30 วันเนี่ยเราได้กำไรหรือขาดทุนนะครับเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูครับว่า เราจะสามารถปรับปรุง การเล่นการเทรดของเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้ามาดูหน้านี้ได้นะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ จบไปเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับคนที่ อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Binance เกี่ยวกับการเทรดนะครับเกี่ยวกับ mindset การเทรดเนี่ย ผมก็จะอัปโหลด คลิปดีๆอย่างเงี้ยครับมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็กด Subscribe ข้างล่างได้นะครับนะ ขอบคุณมากครับ